Stay hungry, stay foolish อันนี้คือคำคมที่ดังที่สุดนะครับของสตีฟ จ็อบส์มันแปลว่าอะไร มันฟังดูแล้วงงมาก Stay hungry เนี่ยแปลว่าจงหิวกระหาย Stay foolish ก็คือทำตัวให้โง่ๆต่อไป นี่เหรอคำคมของสตีฟ จ็อบส์จงกระหายและทำตัวโง่ๆต่อไป จริงแล้วความหมายที่เขาพยายามจะสื่อสารก็คือว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ยอย่าอิ่ม อย่าอิ่มกับตัวเอง อย่าพออย่าหยุดกับการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก้าวหน้านะครับ นี่คือคำว่าจงกระหายความสำเร็จ แล้วก็ทำไมต้องแบบว่าเป็นคนโง่ๆต่อไป เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเราเก่งแล้ว เรารู้หมดทุกอย่างแล้วเราฉลาดแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นน้ำเต็มแก้วทันที ฝรั่งก็จะบอกนะครับว่า the more you know, the more you don't know แปลว่ายิ่งเรารู้มากเท่าไหร่ เราจะรู้เองว่าเรารู้น้อยเท่านั้น มันจะงงๆนิดนึงนะครับ ก็คิดดูสมมติว่าเราเป็นหมอโดยรวมเนี่ยอ่ะเราอาจจะรู้ทุกอย่างแต่ไม่ได้รู้ละเอียดมาก แต่พอเรามาศึกษาถ้าเป็นหมอหู จะรู้ว่ามันมีรายละเอียดเยอะมาก หมอตาเยอะมากหมอมะเร็งอีกเยอะมากเพราะจริงๆแล้วยิ่งเราเจาะลึกเข้าไปทางไหนเนี่ยเราจะยิ่งรู้นะครับว่ามันมีความรู้เยอะแยะมากมายที่เราเองเนี่ยยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่าหยุดอย่านิ่ง อย่าอิ่มตัว พยายามที่จะมีความกระหายที่จะเจริญเติบโตตลอดเวลา แล้วก็อย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว จงคิดซะว่านี่เป็นวันแรก ๆ ที่เราเริ่มต้นทำเรายังเป็นคนโง่อยู่ ยังมีความรู้อีกมากมายที่เราต้องเรียนรู้ Stay hungry, stay foolish จงกระหายและอย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว ขอบคุณครับพี่สตีฟ จ็อบส์